เอาละครับ หลังจากเก็บเพชรมา สามวัน ก็ครบแล้วทีสี่สิบสี่เม็ด ถือว่าเร็วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันได้ได้ฟรีมาเยอะด้วยจากอีเวนต์เยอะแยะมากมายช่วงนี้ งั้น เปิดเลยดีกว่านะครับ Summon the Crystal แบบสิบครั้งได้ฟรี แน่นอนไปเลยสี่ดาวหนึ่งตัว เอาละ กดนะครับ ขอเซเบอร์หน่อยเถอะ ขอเซเบอร์หน่อยเถอะนะ ขอเซเบอร์นะ นะเซเบอร์นะ ลุย อันแรกครับ เป็นเซอร์แวน ไม่ใช่ อะไรเนี่ย ของสวมใส่ บวกตีร้อยกันร้อยห้าสิบ อืม สามดาวอ่ะ เออโอเคต่อไป เซอร์แวนแน่นอนคราวนี้ เบอร์เซอร์เกอร์ โอ้ย โอเค อะไรฮิเมะสักอย่างหนึ่งนะ ต่อไปต่อไป เออของสวมใส่อีกแล้ว โอเค ไม่โอเท่าไหร่นะ แต่ก็ ยังไม่ดีเลยเว้ย ต่อไปมาแล้วเซอร์แวน ที่ สี่ดาวขึ้นไปแน่นอนทอง คามาโมแคท เออ ยังดีวะ ยังดีวะ ขออีกอย่างน้อยขออีกใบหนึ่งนะ เออคามาโมแคท เซอร์แวน เซเบอร์ เซเบอร์อะไร จูเลียสซีซ่าอ่า อ่า ดีอ่าอีกแล้ว อ่า อืม เหลือกี่ใบเนี่ย โอ้ยขออีกดีหน่อยเถอะขออีกใบเถอะ เซเบอร์ อ่าซีซ่าใบที่สองเออ อืม มังกร หมดแล้วจะไหมเนี่ย หมดแล้วจะไม่เนี่ยไม่นับเลยหมดยัง สี่ดาวใบเดียวจริงๆด้วยว่ะ มันโคตรงกเลย มา มา ซากุระเอาวะ อย่างน้อยก็ได้นี่สี่ดาวอีกใบหนึ่งสี่ดาวสองใบ สี่ดาวสองใบ อืมไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ อืม เออเอา ผลลัพธ์นะครับ การ์ดสวมใส่ ห้าใบ Servant สี่คน เป็นสี่ดาวหนึ่งคน ทามาโมแคท แล้วก็การ์ดสวมใส่ ที่เป็น จบแล้ว โอเค จบแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ โคตรผิดหวังครับ แต่ก็เอาเถอะ ยังพอได้แหละ ทำใจหน่อย